อาจารย์จะเศร้าสบายดีเว้ยสบายดีก่อนเว้ย <c oughs> มาเน้นน้องคนเนาะบ้างชีิคึเนาะนี่ก็คือเงินน้องเพลงจริงนนเงนาะที่ไหนครูบาอาจารย์เนาะ สบายดีสวัสดีพี่นอ้องสุขสุขคนเนาะมาพบเพาะกับบ้านน้อยมันนี้บ้านน้อยเลยเดินทางมาบ้านค้ำให้เนาะเมืองคงเซโดนแข็งสารวันมาส่งน้องกล่องที่วัดค้ำให้พี่น้องร<ป>ลยกา <c oughs> มา,ามาแบะเบ่งเนาะเพื่อนอันเพื่อนเพื่อนอแม่ออกลานเนาะสบายดีัด แม่เป็นอย่วัตตลอดแต่ว่าแม่เป็นเป็นคนอุปถาอย่วัตเนาะเป็นแม่เป็นแม่ครัวเนาะแม่คอยหับใส่ือว่าอี่างอุปถาญครูบาอาจารย์ใครเนาะแล้วกแขกคนมาคนกะนกดยว่ามายุวัดก็เห็ดยิ่เหยนะแขกคนที่มาเห็ดทำบุญเนาะแม่ ออกลาเนาะแต่ว่ามือนี่อันอันเป็นมือแต่งรองแต่รองแต่งรองเลยเนาะแต่งรองเลยแต่ว่ามืออันนี้มือสู่ขอที่บ่ผูกแขนสิจ้ะผูกแขนเอาผัวเนาะดูข้องอันไม่ออกลาเป็นเอาผัวแต่ว่าวันนี้เราเคยเห็นแบบพี่ๆแต่งรองแบบนี้เนาะคือไม่ออกลาเพิ่นอยู่บัดรตลถอดนอะเพิ่น่ะ ในศึกษาคำสอนจากพระพุทธเจ้าว่าวิธีกุ้งแข้งแต่งรองเอาหัวนี่ต้องเฮ็ดแบบไปแบตายนี่นะชัดบอดไดคาเราเบี้ยโบมี่เนาะโดยนี่แหละพี่น้องอันสิบแปลกในเรื่องหัวคอยมีพอาะงานแต่งรองของแต่ละบาทนะเขาเจ้าจะจัดแบบกินเหล้ากินเบียร์ขาขั้วขาง่วเนาะแต่ว่านี่บแมนเนาะนี่มีแต่อัน เอาเอานิมนต์นิมนต์ครูบ้านอาจารย์มาเทืองพังถ้ำทางถ้ำอ๋อฮัสิคานคือานขึ้นไปว่าอะไน้องก้อนขึ้นไปเหรนี่ค่ะเขื่อนไม่ออกลาเนาะนี่พี่น้องการเทือกืหอยน้องแพทย์นี่แหละเด็กวัดนี่แหละพี่น้องที่เป็น สิแต่งงานเนาะโบแมนโบแมนกอดได้หน้าแต่งงานโบแมนเจ้าตี๊ใหญ่เนาะขี้เยจเจ้าขี้เกียจนจะขุดน้องแพรนี่มีสองคนเนาะมีสองคนแล้วก็กำลังสีอันสีเอาผัวนี่คนคนกกบปะแมนเนาะคนกก๊บใหญ่คนกกอ่อน้องแพร์นี่มีไอ้สองเนาะเสียผู้หนึ่งแล้วก็มีเอือยสองคนแล้วก็อ้ผู้หนึ่งเนตอนนี้เรื่องนี้มีอ้ผู้หนึ่งเนาะ อาจะไปยูเซียนเดียนฮะกินอยู่โอ้ได้ด้วยวันนี้วะอืมยามานไรถ่ายเบิรงบรรยากาศเนะ <S 2> <S 2> าะแบบบ่าเคยเห็นกเคือ <S 2> <S 2> <S 2> นี่ก็จะแมนบรรยากาศตอนเสาร์เนาะซึ่งเพลนหลยนิมนต์นคุบาอาจารย์มาสันเขาอยู่บ้านเนาะพี่นอ้นองเนาะ พิธีกรรมเนี่ะบ,บาน้อยบ,บอกบอ่อคอยเลยเห็นเนาะพี่น้องที่แบบจะมีงานแต่งดองแล้วการทนิมนต์ครูบาอาจารย์มากินเขาอยู่เหื่อนแบบนี้เนาะซึ่งบาน้อยกับเเคยเห็นกัเลยถ่ายบรรยากาศแบบนี้มาให้พี่ให้น้องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเนาะว่าบรรยากาศงานแต่งดองแบบนี้ก็มีอยู่จริงเด้อพี่น้องเด้อ สาจะได้จอสาสบายดีกล่องเนะี่ยนี่คือเจาสาวกระดงแค่แดงเราจะได้เจอสาวสดีเบิรงสบายดีกลอง,นะองนะนนเนยกระงเบ็ดได้เนาะเพื่อนซึ่งเพิ่นจัดพิธีกรรมแบบนี้กั จัดตามคำซ้อนของพระพุทธเจ้าเนาะที่แบบงานแต่งดองแบบเดียบง่ายเนาะบออะไรหล่งมงหลบคมวยคืองานดองคนอื่นเนาะมีห้องเนาะคืองานดองตัวตัวไปเขาจะจะดหลบงมงหลบคมวยสู่แขกสู่คนที่เขาจะมาเนาะแล้วก็มีการสางสรร์ดื่มเหลาดื่มเบียร์แต่ว่าในงานนี้จะงดเนาะ งดเล๋างดเบียร์และก็างดขาซัดมีแต่จัดแบบเอินพี่เอินนองมาเนาะพี่นองมาในงานและกกานิมนต์ครูบาอาจารย์มาเทศมาสแสดงธรรมเนาะและกกามาสันเข่าอยู่บ้านประมาณนี้เนาะบรรยากาศ แบบนี้ก็หาดูได้ยากพี่น้องบมาหน้อยเพรเคยเห็นงานดองแบบนี้จ้ากเตื๋อก็เลยเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะพี่น้อง,องตอนนี้ก็เคยเพิ่นมาอะไรเนาะเคยมาของอุญสา,าวนี่มีแต่อันเจ้าสาวเนาะบุมีเจ้าบ่าวแต่เพิ่นนิมนต์คู่บ่าวมาบ่าวธรรม,มาะเนาะาต่นทนายากทำ นี่ก็คือบรรยากาศอยู่ในงานดองเนาะงานกินดองแบบเดียบง่ายเนาะบออะไรจัดใหญ่โตเนี่ยบอต้องบดบอต้องเชียงขึ้นลายเนาะจัดงานแบบนี้พี่น้องนี่ยคตมากนี่ที่แรกว่าสิบว่มีกินเบียเนาะเอามาพ่อแบบว่า ให้กินบ่ลานะกินแบบน้อยเน้อยกินแบบบไม่เมา่นะเหนื่อยเอื่อยน้องแพทย์เนาะน้องแพทย์เพิ่อนกัเป็นซังกะดีอยู่วัดรนแบบน้องแพทย์วะตั้งชื่อใหม่หรวะน้องแพทย์วะจ๋าเอาแพทย์จ๋าได้ใช่ไห้น้องแพทย์อันน้องแพทย์ฟาขึ้นไปเบึงนะตอนนี้เข้าจ่ผูกแขนบอกแมนเนาะตอนนี้กลังผูกแขนเนาะว่าข้าจ่เห็นยังกินอันสู่แขกมา สียังเนาแต่ว่าลาสีตรงสีเนาะ<อ>ราบาร์ตกแบบเอาเนื้อข้นวปลาสีเนาะเป็นเนื้อที่เขาจะคั่วแล้วเน,ะนาะอ่ไดรขาซาร์เนาะแม่แ<ป>แก็ปลาเนาะไปขึ้นไปเบิ่งกไปนี่ก็คือบ้านบ้านน้องแพทย์เนาะน้องแพทย์ก็คือเอื้อยเพื่อน,หนแหละแตงดองเนาะพี่น้องเอาคู่วะบอกไง,ไง่ายๆนะแล้วสิขึ้น ตื่นไปบางอันพิธีผูกแขนเนาะซึ่งหาดูอะไรยากแลวพี่นอ้องงานแต่งแบบแบบนี้เนาะแบบพิธีเงียบง่ายอ๋อนี่อันไหนคือเ้าวันเจ้าวันโอ้โหโอเมีนวอ นี่ละพี่น้องก็คืองานแต่งล้องทางฝั่งลาวเนาะอยู่บาทคำให้เมืองคงเซโดนแข้งสารวันเนาะก็เป็นงานหนึ่งที่แบบแปลกหูแปกตาแน่นอะพี่น้องเนาะซึ่งเพนไดจัดแบบเดียบง่ายเนาะซึ่งสังเกตเบึงในนี้จะบอมีผ้าขวัญเนาะพี่น้องบอมีภผ้าขวัญมีแต่ผายผูกแขนแล้วกั มีอันผ้าเข่าวะบูงือกันมีไผ่บูแคร์น่นอนแหละส่วนคาดองนี่เนะาะบ้าน้อยถามอ่าปูใหญ่เพื่อนแน่น,นอนคาดองนี่แมนเศร้าด่านกีบนเนาะพี่นกเศร้าด่านกีบกับหมูตัวหนึ่งเพื่อนวะกับหมูตัวหนึ่งที่แรกบ้าน้อยว่าเพิ่นชิบอขาซัดเนาะแต่ว่าเพิ่นกะเห็ดตามห็ดตามข้องแน,น่นะ ก็เลยมีขาซัดอีกมีหมูของจะาบ่าวที่เพิ่นเอามานัามาเละเป็นา่าสินสอดเนาะของจะาสาวแมนเงินสาวด่านกีบกับหมูตัวหนึ่งสาวด่านกีบกับเป็นเงินบาทไทยกับประมาณห้าหมื่นกว่าบาทเนาะห้าหมื่นเกือบหกหมื่นมาเลยประมาณนั้นเนาะซึงบรรยากาศในงานก็มีแต่ พี่น้องเนาะทางภายสายหลันพี่น้องทางภายยิ่งเนาะมาในงาน พี่น้องตอนนี้บมาหน้อยกันเดินทางกลับเลยเนาะจากบ้านอาหาหทำให้การล้างจากมาจากงานดองไปถ่ายดีวิวเบิง้งกับมาเบื่อ,น,อนะบ่าวเนาะอยู่บ้านน้องแสงเหล่าพีนาา่น้องระบายเข้าไปน้องเข้าอีเม่งานดองาากังงงนไหมเออมีงานดองข้าเจอการ์ดเด็กง่ายๆคนการ์ดง่ายๆจะโผูกแขนซื้อแคนดมพ้นไหมพี่ สวัดีไอ้เบ้องวดีโดนวัดีโดนไมโดนไหมี่ละได้ดีอูได้ตัดผมใหม่ก็ง่าแม่เหรอวบายเลยข่าวว่าบ่อสบายเนาะแต่กะมือนั่นมือที่แม่ดดดมประมันทิศหนึ่งทิศปลายนี่วบายกถือด ต่ำต่ำกคือการพี่น้องจะมามันบ่นเบาลอยอะไรมาเบิ่งโอ้จะได้ใครแน่เดี๋ยวหรือว้ายังเจ็บหรือว่ไปได้ยีนสื่อแต่ว่าเย็บเดี้ยบ้างเลยละเดี้ยก็ถนัดเนาะโอ้จิตตาเมื่อกจะตากแห้งไว้เนี้ยมีปลาเอิมระบายพันธ์เอาปลาให้พี่น้องปลาอยู่ในน้องเนาะนึกปลาชิมาง่ายเอาขึ้นว่เอาขึ้นไหวได้หรือเปล่าเออพวกนู้นใส่เบี้ยใส่อันนี้เนาะใส่เบ็ด เห no? ็ดจะได้เอาตึกแหงนี่อันน no. ั้นบอกใส่น้าเนาะแต่ม right> ันตายพี่น้องบารน้อยบาดจิก um ับใบแต่ว่าข่าถ่ายคลิปงานดองเนาะก็ได้บัดจีกับดองกูเลยลูกูเลยดองอันนั่นนะไม่ออกหล่าแล้วอยู่บัดอย่างเนี่ยเราอยู่บัดตลอดลูกเราเอาผัวก็เลยไปถ่ายเบิ่ง

บมได้เบิ่งนอกน้นนะถนนใส่เนาะน้ำเนาะน้องถนนู่เาเป็นคนเอาบงไดคลายบอกปลาดุกจักเดือนนี่มันใหญ่จังชามเดือนเปล่าชามซีเตียนเขาว่าเอาปลาดุกเดี่ยงเดี่ยงอยู่ให้หน้ากันไรโมดื้อเดี่ยงอยู่น้องอันนี้เดี่ยงอยู่น้องใส่ตาดิ สองฝากพี่เนาะเอ้อหรือใส่บอปะใส่กระตาเนี่ย,ขา,ยขาดหมจังเนลยขาดแล้วเท้าบาดเนี่ยนี่ว่าเรงเนี่ยว่าอ่ามีอยู่บอปนะหมดหรือกํานี่กับพอ่อแล้วพ่อเลยเนาะมันยุ่งกําไปเมื่อกันเด้อหรือว่าเด้อเมื่อกันเด้อใช่นหม มือน้ำอายมาสิมาเด็นน้ำมัหว่าอายดิหว่ามาวัดมานอนวัดบ๊ายบายบ๊ายบายอายเนี่ยบ๊ายบายในลงดนฮะบ๊า